ไปซื้อตามกันเยอะมากๆนะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่เชื่อใจแล้วก็ไปซื้อตามกันนะครับ แต่หลังจากซื้อมาแล้วมันไม่จบเรื่องครับ ฮัลโหล สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ กลับมาพบกับน้องโก้นะครับที่ Channel Hugo Bearry อีกแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับน้องโก้จะมาไขข้อสงสัยนะครับที่หลายคนถามเข้ามาเยอะมาก หลังจากที่น้องโก้นะครับได้รีวิวเจ้า dd cream แตงโมตัวนี้ไปนะครับแล้วก็มีคุณผู้ชมเนี่ยไปลองซื้อตามนะครับแล้วก็ inbox เข้ามาถามทางแฟนเพจเยอะมากว่ามันจะต้องใช้ยังไงนะครับถึงถูกวิธีนะครับจะต้องทาก่อนกันแดดหรือว่าทาหลังกันแดดหรือว่าทาหลังเครื่องสำอางอะไรก็แล้วแต่นะครับในคลิปนี้น้องโก้จะมาแชร์วิธีการทาที่ถูกต้องสำหรับการทา dd cream แตงโมให้ฟังนะครับถ้าใครอยากทราบนะครับน้องโก้ฝากกดติดตามกด subscribe นะครับถ้าใครกดเรียบร้อยแล้วติดตามชมกันได้ในคลิปนี้เลยครับเอาละครับถ้าอย่างไงนะครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับสำหรับ dd cream แตงโมที่น้องโก้เลือกมาแชร์ให้คุณผู้ชมได้ชมในวันนี้นะครับนั่นคือเจ้าตัว sis to Sis นะครับเป็น Watermelon DD Cream นะครับอย่างที่น้องโก้แชร์ไปนะครับว่าเจ้าตัวนี้มันใช้ดีมากๆนะครับแล้วก็มีคุณผู้ชมเนี่ยไปซื้อตามกันเยอะมากๆนะครับขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่เชื่อใจแล้วก็ไปซื้อตามกันนะครับแต่หลังจากซื้อมาแล้วมันไม่จบเรื่องครับคุณผู้ชมถามกันเข้ามาเยอะมากครับว่าหลังจากที่ทาเจ้าตัวนี้นะครับเราควรที่จะทาก่อนเครื่องสำอางทาก่อนกันแดดหรือว่าทาหลังกันแดดดีนะครับเอาละครับสำหรับวิธีการทาที่ถูกต้องที่น้องโก้แนะนำนะครับก็มีอยู่ด้วยกันสองวิธีนะครับถ้าอย่างนั้นนะครับเราไปดูที่วิธีแรกกันดีกว่าครับสำหรับวิธีการแรกนะครับถ้าคุณผู้ชมนะครับคิดว่าเจ้าตัวนี้นะครับมันคือสกินแคร์มันคือครีมกันแดดนะครับเพราะว่าเขามี เอส พี เอฟ อยู่ที่ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ อยู่ที่สามบวกนะครับและนอกจากนั้นนะครับเขาก็ยังมีสารสกัดจากแตงโมนะครับช่วยในเรื่องของการบำรุงผิวเนี่ยให้มีความชุ่มชื้นให้มีความขาวมีความกระจ่างใสอีกด้วยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับวิธีแรกถ้าคุณผู้ชมคิดว่าเจ้าตัวนี้มันคือครีมกันแดดหรือสกินแคร์นะครับฉะนั้นคุณผู้ชมจะต้องทาให้เหมือนครีมกันแดดครับอย่างที่น้องโก้เนี่ยเคยสอนไปว่าถ้าเราอยากจะทาครีมกันแดดให้ได้ประสิทธิภาพนะครับเราจำเป็นที่จะต้องทาสองข้อนิ้วแบบนี้ให้ทั่วใบหน้านะครับฉะนั้นนะครับวิธีการแรกคุณผู้ชมอาจจะต้องใช้เจ้าตัว dd cream เนี่ยเป็นครีมกันแดดที่มันเยอะนิดนึงนะครับจะต้องทาสองข้อนิ้วต่อหนึ่งใบหน้านั่นเองครับต่อมานะครับเรามาดูวิธีการที่สองกันดีกว่าครับสำหรับวิธีการที่สองนี้นะครับให้คุณผู้ชมคิดว่าเจ้า dd cream แตงโมเนี่ยนะครับเขาเป็นเครื่องสำอางนะครับนั่นหมายความว่าคุณผู้ชมนะครับจะต้องทาสกินแคร์นะครับบำรุงผิวให้เสร็จเรียบร้อยรวมถึงขั้นตอนของครีมกันแดดด้วยนะครับไม่ว่าคุณผู้ชมจะใช้ครีมกันแดดแบรนด์อะไรยี่ห้ออะไรนะครับทาให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับแล้วก็ รอสักแป๊บหนึ่งนะครับให้เขาเซตตัวกับผิวนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็ค่อยตามด้วยเจ้า DD Cream แตงโมตัวนี้เลยนะครับแต่เจ้า DD Cream แตงโมตัวนี้นะครับปริมาณในการทานะครับคุณผู้ชมไม่ต้องทาเยอะเหมือนกับวิธีแรกนะครับเพราะว่าวิธีแรกเนี่ยเราใช้เขาเป็นครีมกันแดดแต่วิธีที่สองเนี่ยนะครับเราใช้เขาเป็นเครื่องสำอางนะครับนั่นคือเราไม่ต้องใช้เยอะนะครับทาแค่ให้ช่วยในเรื่องของการปรับสีผิวนะครับแล้วก็สามารถกันแดดได้เล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับแล้วก็อย่าลืมทาทั่วใบหน้าแล้วก็บริเวณลำคอด้วยก็จะดีมากๆเลยทีเดียวครับถ้าถามถึงตัวน้องโก้นะครับน้องโก้แนะนำให้คุณผู้ชมนะครับเลือกวิธีที่สองนะครับเพราะว่าตัวน้องโก้เนี่ยก็ใช้วิธีที่สองนะครับนั่นคือเจ้าตัว DD Cream แตงโมเนี่ยเป็นเครื่องสำอางนะครับหลังจากที่เราทากันแดดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาตามด้วยเจ้า DD Cream แตงโมนะครับทาให้ทั่วบริเวณใบหน้าไม่ต้องทาเยอะนะครับช่วยในเรื่องของการปรับสีผิวนะครับให้ดูสม่ำเสมอขึ้นดูสว่างดูกระจ่างใสขึ้นนะครับและหลังจากนั้นนะครับคุณผู้ชมสามารถแต่งหน้าได้ตามปกติเลยนะครับจะลงรองพื้นต่ออะไรต่อก็สามารถทำได้นะครับสำหรับวิธีแรกที่น้องโก้เนี่ยนะครับไม่แนะนำเพราะว่าคุณผู้ชมนะครับอาจจะต้องใช้เจ้าตัว DD Cream เนี่ยเยอะเกินไปนะครับพอใช้เยอะแล้วเนี่ยนะครับมันช่วยในเรื่องของการปรับสีผิวให้ดูขาวดูสว่างก็จริงนะครับมันอาจจะทำให้หน้าคุณผู้ชมเนี่ยวอกเกินไปขาวเกินไปลอยเกินไปนั่นเองนะครับฉะนั้นวิธีที่สองนะครับน้องโก้คิดว่าน่าจะเหมาะกับคุณผู้ชมมากกว่านั่นเองครับและนี่นะครับน้องโก้ก็มาแชร์ฟังนะครับสำหรับสิ่งที่คุณผู้ชมนะครับสงสัยเกี่ยวกับเจ้า DD Cream แตงโมจาก Sis to Sis ตัวนี้นะครับว่าใช้ยังไงถึงถูกวิธีนะครับน้องโก้ก็มาแชร์ให้ฟังเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าคุณผู้ชมคนไหนนะครับสงสัยนะครับหรือมีข้อข้องใจอะไรเกี่ยวกับการใช้สกินแคร์ใช้เครื่องสำอางนะครับคุณผู้ชมสามารถถามเข้ามาหาน้องโก้ได้นะครับที่แฟนเพจนะครับ Hugo Bearry หรือว่าจะเป็นกล่องคอมเมนต์ด้านล่างก็สามารถคอมเมนต์ถามกันได้นะครับถ้าน้องโก้ว่างเนี่ยเดี๋ยวจะรีบมาตอบให้อย่างนี้เลยครับสำหรับในคลิปนี้นะครับน้องโก้หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับถ้าใครชอบน้องโก้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งอีกด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับน้องโก้ไปแล้วครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย